สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์เมษธนูนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทาง นี้แบ่งเป็น2ช่วง คนที่คลุมเครือและคนโสด และจะมีการงานและ การเงินปิดท้ายให้ด้วยนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ สอบถามราคาได้นะคะ จากไพ่นะคะ คนที่คลุมเครือค่ะ ช่วงนี้ชาวธาตุไฟนะคะ เป็นยังไง มันมี2ดาบค่ะ คุณยังลังเลกับความสัมพันธ์นี้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันยังไปกันได้ไหม ในช่วงนี้คุณอาจจะโกรธเขามาก ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะนิ่ง ดูความรักมันดูนิ่งๆจัง คุณก็มีความลังเลว่าจะไปต่อหรือควรจะหยุดแค่นี้ จากไพ่เขาจะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาและสื่อสารมา ถ้าคนรักคุณเงียบนิ่งหายไปนะ ไพ่บอกว่า3กระทา3เหรียญค่ะ เขาจะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมา แล้วก็ Judgment ค่ะ เขาจะกลับมานะคะ ในวันที่เราแบบว่าเริ่มจะเปลี่ยนใจที่จะ move แล้ว จากไพ่ช่วงนี้คุณก็ทำงานไปก่อนนะ ตอนนี้9ถ้วยค่ะ จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าหาคุณเยอะอยู่เหมือนกัน9เหรียญคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยตนเอง คุณก็มีความสุข คุณก็แฮปปี้แล้ว ทำไมจะต้อง ย้อนกลับไป แต่ไพ่บอกว่า Judgment คุณยังกลับมาหาคนรักอยู่ ยังกลับมาเป็นคนรักอยู่นะคะ ไพ่บอกว่ามันเหมือนเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันต้องใจเย็นๆหน่อยนะ ปรับความเข้าใจกันบ้างนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักของคุณค่ะ คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ หรือคุณอาจจะไปทำบุญร่วมกันไว้ ก่อนหน้านี้แล้วมันเลยเหมือนเป็นการที่คุณก็ได้ย้อนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ปัญหามันก็ต้องมีไว้แก้นะคะ จากไพ่มันอาจจะมีความวุ่นวาย มีความวุ่นวายมากทีเดียวเนาะ แต่ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆบ้างเนาะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจเป็นแค่การหยุดชั่วคราว แต่ไพ่เขาบอกว่าเขาไม่ปล่อยคุณไปหรอกนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูซิคนรักของคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุไฟ คนรักของคุณคิดยังไงเอ่ย 4ดาบเขาก็ดูแบบนิ่งๆนะ9ดาบ ไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะบล็อกเขาหรือเขาอาจจะบล็อกคุณ แต่ไพ่บอกว่าเขาจะมีเกณฑ์ติดต่อมาหาคุณนะคะ เขาจะ เข้ามาในรูปแบบว่าทำดี 6เหรียญพยายามเข้าหาคุณ แต่ก็เหมือนประมาณที่ว่าแบบ มาแบบหยอดมาแบบเยอะๆแย่ๆเหมือนคนที่แบบยังไม่เข้ามาแบบ 100% เท่าไหร่อ่ะเหมือนประมาณที่แบบเหมือน เข้ามาสะกิดซิว่าคุณจะรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้ไพ่บอก2เหรียญค่ะเขายังอยากกลับมาหาคุณอยู่ยังอยากที่จะประคับประคองคุณอยู่จากไพ่ Wheel of Fortune เขาจะทำให้มันดีขึ้นเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะเขาไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่แล้วเพราะเขาเหนื่อยกับการที่จะต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไพ่ The Devil ค่ะเขาตัดคุณไม่ขาดนะ เขาคิดมากคิดหนักเหมือนกันว่าคุณจะทิ้งเขาไปจริงๆคุณจะเลิกกับเขาจริงๆค่ะ เพราะด้วยเรื่องของบุคคลหลายบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ The Devil แล้วก็เก้าถ้วยนะคะมันอาจจะมีเรื่องของบุคคลหลายๆบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มันเลยทำให้คุณแบบว่าหยุดการชะงักในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณไป มันเหมือนเป็นการที่เขาจะจัดการให้คุณอยู่ค่ะไพ่บอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ทำตัวหลั่นล้าจริงแต่เขาจะจัดการให้ค่ะจากไพ่นะเขายังอยากเริ่มต้นกับใหม่กับคุณใหม่ๆนะเขาพยายาม take action พยายามที่จะเข้าหาคุณแต่ด้วยความคุณนิ่งมากจนเกินไปไม่คิดที่จะทำอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีธนู ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะแนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะของชาวธาตุไฟค่ะ ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันเหมือนเป็นการที่ว่าอาจจะ มีปัญหานิดนึงทะเลาะกันนิดนึงนะ แต่คุณต้องการความชัดเจนต้องการความถูกต้องไม่ใช่เงียบนิ่งนะไม่ใช่นิ่งจนเกินไปนะ ไพ่บอกว่ารักไหมก็รักอยู่เนี่ยแหละ แต่เขาอยากให้คุณคิดอะนะชาวธาตุไฟอยากให้ชาวสองคิดว่า ทำไมไม่คิดถึงวันแรกๆที่เรารักกันน่ะ ช่วงนี้เหมือนชาวธาตุไฟพยายามดูแลตัวเองให้ดูดีดูมีเสน่ห์มากเลยค่ะ นะคะมันเหมือนเป็นการที่เขาก็คิดถึงอนาคตด้วยกันอยู่แล้วอ่ะเขาคิดที่จะวางแผนถึงอนาคตชาวธาตุไฟช่วงนี้จะอาจจะมโนนิดนึงนะอาจจะคิดไปเองต่างๆนานาคิดไปไกลแล้วอ่ะในช่วงนี้ชาวธาตุไฟรู้สึกเหนื่อยมากกับการที่มีปัญหาอยู่อย่างเงี้ยอยากจะนิ่งแล้วไม่อยากจะทำอะไรแล้วอยากจะ move on แล้วเบื่อมากกับการที่จะต้องมาทะเลาะกันเพราะความไม่ชัดเจนเพราะในเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะคุณใจ คุณเหมือนเป็นคนที่เจ้าชู้จนเกินไปชาวธาตุไฟคิดอย่างนั้นนะคะมันเหมือนเป็นการที่ชาวธาตุไฟอยากจะเลิกแล้วก็อยากที่จะ move on อยากที่จะหาที่พักใหม่แล้วอ่ะมันเหมือนเป็นการที่แบบเหนื่อยอ่ะ ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะด้วยความที่ว่าสองกระทาถามว่าชาวธาตุไฟรอไหมรอค่ะ เขาจะมาทำอะไรให้ชัดเจนอยู่นะคะชาวธาตุไฟมาพูดมาอะไรแต่ด้วยความที่คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บมากกับความรักความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมากนะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่ชาวธาตุไฟก็คิดแหละว่าทำไมต้องเห็นเราเป็นตัวเลือกอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมราศีตุล ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูซิ แนวโน้ม ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะให้ชาวธาตุไฟ มันเหมือนเป็นการที่ชาวธาตุไฟอยากจะไปเจอสิ่งใหม่ๆแล้วอ่ะอยากไปหาค้น คว้าหาสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นแล้วนะชาวซอง มันเหมือนเป็นการที่เขาก็พยายามเปิดใจละถามหัวใจตัวเองดูว่าเฮ้ยจริงๆเราอยู่ตรงนี้เรามีความสุขไหมเราอยากจะเจอสิ่งดีๆไหมไพ่บอกว่าตอนนี้ชาวธาตุ ไฟไม่สนใจอะไรแล้วคือจะอยู่ก็อยู่คือจะไปก็ไปชาวธาตุไฟคิดที่จะเดินหน้าแล้วโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรไม่กลัวอะไรแล้วอะค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวมาดูซิ กับคนโสดดีกว่าช่วงนี้คนโสดเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่ให้กับคนโสดค่ะ สองถ้วยค่ะ คุณอาจจะไปเจอคนคนนั้นที่ทำงานนะ แต่คุณก็จะเจอในรูปแบบที่ไม่โอเคอ่ะคุณไม่ชอบเขาอ่ะประมาณเนี้ย สามเหรียญค่ะ แต่เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณนะแต่คุณรู้ว่าเขามีเจ้าของอ่ะ คุณคิดว่าคนคนนี้ เห็นคุณเป็นตัวเลือกคุณเลยแบบใส่หน้าหนี ไม่ค่อยคิดที่จะเอาอ่ะคุณหันหลังให้เลย นะไพ่บอกว่า Judgment ค่ะช่วงนี้ก็เหมือนประมาณที่ว่าคนเก่าๆก็ยังวนเวียนอยู่นะช่วงนี้คุณมีคนที่เข้าหาคุณเยอะเหมือนกันทั้งคนใหม่และคนเก่าและคนที่เลิกลาไปด้วยอ่ะที่แบบว่าหันหลังให้อ่ะก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับ มาพูดคุยค่ะแล้วก็ไพ่ The Star ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ดูสวยดูหล่อมากค่ะดูรู้สึกว่าคุณก็อยู่ได้ตนเองอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณเติมเต็มกับตัวเองได้โดยที่ไม่มีความรักคุณก็อยู่ได้คุณพยายามหาเงินพยายามทำงานหาเงินค่ะตอนนี้มันเหมือนเป็นการที่ช่วงนี้คุณอาจจะนอนดึกหรืออาจจะคิดมากในเรื่องของความรักนะคะอาจจะแบบเหมือนต่อหน้าคนดู happy แต่ ตกดึกคุณกลับกลายเป็นคนที่คิดมากนะคะคนที่เข้าหาคุณคุณก็ไม่โอเคนะไพ่บอกว่า ไม่คนเก่าก็คนใหม่เนี่ยแหละค่ะที่เป็น เจ้าชีวิตของคุณคู่ชีวิตของคุณค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิ แนวโน้มของคนโสดค่ะเขา คิดยังไงคนคนนั้นเขาคิดยังไงกับคนโสดคะ เขารู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกคิดถึงอยากจะพูดคุยกับคุณน่ะ แต่ดูเหมือนคุณไม่แคร์ไม่สนใจเขาเลย เขาพยายามเข้าหาคุณอยู่นะคะ3เหรียญเขาพยายามทำตัวให้แบบชัดเจนว่าเขาต้องการคุณค่ะเขารู้สึกเหนื่อยแล้วอ่ะเหมือนวิ่งตามคุณแล้วคุณก็ยังปิดกั้นตัวเองมันเหมือนเป็นการที่เขารู้ว่าคุณน่ะมีความแบบรักตัวเองดูเหมือนคุณแบบ เหมือนเขาก็มีความเกรงใจคุณอะประมาณเนี้ยเขารู้อยู่นะว่าเขามีเจ้าของอะเขามีตัวเลือกอะ แต่เขารู้สึกว่าคุณดูดีและมีเสน่ห์มากเขาก็ลังเลเหมือนกันว่าคุณจะยังไงกับเขานะด้วยความที่เขาก็อยากจะชัดเจนอยากจะทำอะไรให้ถูกต้องนะคะแต่ดูเหมือนคุณไม่สนใจไม่แคร์เลยคุณปัดหมดตอนนี้คุณไม่เน้นอะไรเน้นเรื่องของการงานคุณอยากทำให้มันประสบความสำเร็จนะอยากมีเงินให้มากกว่านี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลราศีกุมราศีมังกรค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ ช่วงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณแบบว่า ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้เจอเนื้อคู่คุณจะได้เจอนะคะชาวธาตุไฟ มันเหมือนเป็นการที่คุณปิดตายมาได้สักระยะหนึ่งแล้วคุณไม่อยากจะมีใครแล้วแต่ไพ่บอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีเกณฑ์ทั้งคนใหม่และคนเก่าจะสื่อสารมาหาคุณนะคะก็ลองดูนะว่าคุณจะตัดสินใจยังไง มาดูซิ การเงิน นี้จะมาเปิดการเงินให้ก่อนนะคะว่าช่วงนี้การเงินเป็นยังไงเอ่ย ขอไพ่การเงินค่ะของชาวธาตุไฟ The Magician ดูเหมือนใช้จ่ายเยอะมากเลยค่ะแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาด้วยนะคะชาวธาตุไฟ ใครที่ติดหนี้คุณนะคะหรือคุณจะได้เงินจากตรงไหนให้ตามเงินนะคะ ไพ่บอกว่าการเงินของคุณมันอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าพอคุณหมดไปปั๊บก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ ทันทีเหมือนแบบว่าเงินจะหมดละมันก็ เหมือนมีคนดันเงินมาให้คุณตลอดไพ่บอกว่าช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้เงินนะมันเหมือนเป็นการที่คุณพยายามใส่ใจในเรื่องของการเงินอยู่นะแต่เวลาเงินหมดเนี่ยมันจะเจ็บหนัก นะคะให้ระวังเรื่องคดีฟ้องนะคะคดีฟ้องเรื่องการเงินนะ ไพ่บอกว่าเจ็บหนักอยู่แต่ถามว่าคุณมีชัยไหมขอไพ่สิ2ดาบ รู้สึกว่าจะยืดเยื้อนิดนึงนะคะถ้าเรื่องเงินอ่ะมันเกิดคดีฟ้องขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบัตรหรืออะไรก็ได้เกิดคดีขึ้นมามันจะยืดเยื้อนิดนึงนะ ไพ่บอกว่าถ้าใครติดหนี้คุณก็พยายามทวงนะคะจะได้เงินนะ วันเร็วๆนี้ค่ะ การงานสิ การงานของชาวธาตุไฟค่ะ6ถ้วย งานเดิมที่คุณทำอยู่คุณรู้สึกเบื่อแล้ว คุณอยากจะทำอะไร ให้มันดีกว่านี้ ไพ่บอกนะคะ คุณอยากจะออกอะไปหางานใหม่ๆแต่มันก็เป็นการแค่คิดแค่ทำช่วงนี้คุณทำงานได้โอเคนะหัวหน้าเห็นว่าคุณทำงาน ได้ดีอะ เพราะคุณเป็นคนที่ใจเย็นทำงานไปเรื่อยๆแต่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งเดิมๆอะไรเดิมๆคุณอยากได้เงินเพิ่มมากกว่านี้นะคะตอนนี้มันแค่คิดที่จะออกแต่ไพ่บอกยังไม่มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายงานใหม่นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะสับสนในช่วงนี้ในเรื่องของการงานบางทีคุณก็ไม่เข้าใจในเรื่องของการเนื้องานแต่ไพ่บอกค่ะนะคุณทำได้คุณทำได้แน่นอน อย่าคิดแค่คิดที่จะทำให้ทำเลยค่ะและมันจะเป็นผลดีต่อคุณนะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้ค่ะขอบคุณที่ติดตามนิดนะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ